สวัสดียามเจ๊านะเจ้า วันนี้อันพามาดูทะลายต๋าวนะเจ้า หรือว่าต้นลูกชิดเนาะ อันนี้คือต้นมะพร้าวนะคะ อันนี้คือต้นลูกชิดหรือว่าต้นต๋าวนะ ออกทะลายเหมือนต้นมะพร้าวเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เป๋นตะปุ่มตะป่ำนะ ปีนี้ออกสี่ทะลายค่ะ อันนี้ก็คือต้นต๋าวหรือต้นลูกชิดออกดอกปีแรกนะเจ้า ปลายปี๋นี่เฮาจะได้บีบลูกชิดกั๋นละ อันนั้นก็หลายขั้นตอนนะ เดี๋ยวอันจะถ่ายดอกมันไว้นะเจ้า <laughs> แล้วเฮาจะไปดูตอนปลายปี๋กั๋นเนาะ ว่าอาจจะออกดอก ออกดอกเสร็จแล้วก็ออกช่อ แล้วก็จะบานนะคะ เป๋นตุ้มๆ ตุ้มๆ อย่างนั้นนะคะ เหมือนลูกหมากนะ แล้วก็จะบานนะ มันจะมีดอกตัวผู้ตัวเมียนะ แล้วก็จะกลมๆ เหมือนแก่นหมากนะคะ รู้จักก่อทะลายหมากนะ เป๋นพวงนะ พวงนึ่งนะคะ หรือทะลายนึ่งนี่เป๋นพันๆ ลูกนะคะ ปี๋นี้ติดอยู่สี่พวงนะคะ ลักษณะต้นต๋าวหรือต้นลูกชิดนี่จะออกลูกจากปลายสู่ข้างล่างนะคะ จะแตกต่างจากต้นมะพร้าว จะออกปลีหรือว่าออกทะลายอะ ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าสุดปลายก็คือตาย ส่วนอันนี้ก็คือว่าจะดอกข้างบนลงมาข้างล่างประมาณ 4-5 รอบนะคะ ก็จะตายนะคะ ในส่วนของลูกลานก็ อันนั้นเปิ้นฮ้องว่าลูกทรพีนะคะ ลูกลานก็เป๋นไอ้ตระกูลเดียวกันนะคะ แต่คนละสายพันธุ์ อันนั้นคือถ้าออกดอกออกลูกเสร็จปีเดียวค่ะ แล้วก็ตายเลยนะคะ คือถ้าออกทะลายปุ๊บ ออกลูกปุ๊บ แล้วก็ตาย <laughs> ลูกลานเขาเรียกลูกทรพีนะคะ ส่วนไอ้ลูกชิดหรือต้นต๋าวเนี่ยบ่ได้ทรพีนะคะ ออกประมาณ 4-5 รอบนะคะ แล้วก็ตาย จะแตกต่างจากต้นมะพร้าวคือว่าสุดยอด <laughs> จนยอดเขาหมดนะคะ ก็คือถึงตายนะคะ มะพร้าวก็มีอายุได้เป็น 20-30 ปีนะคะ กว่าจะตายเนาะ แต่ไอ้ต้นต๋าวเนี่ยก็ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณสัก 7-8 ปี๋ก็จะออกทะลายนะคะ อันเพาะต้นกล้าอยู่นะคะ ไอ้บ่ได้ขายนะ ตอนแรกก็จะเพาะขายละ ตอน 2 ปี๋ที่แล้วเนาะ เออ เอาเพาะต้นกล้าอยู่ประมาณ 300 กล้า รอดอยู่ 30 เนี่ย อันว่าอาจจะปลูกรอบๆ นี่แหละ เออ เอาไว้ให้หลานดูเล่นนะ หรือไม่ก็ไว้กินยามแก่ คิดว่า 8 ปี๋อันนั้นยังไม่แก่นะ ยังไม่ตายเนาะ เออ น่าจะโดยประมาณ แต่ถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านค่ะ มันเป็นต้นไม้นะ ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็พ่อก็จะปลูกแนวนะคะ แต่ทีนี้ถ้าปลูกอีกทีก็น่าจะถอยลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อนบ้านกลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวมันชิดบ้านเขาเกินไป อันนี้ก็ลักษณะของต้นต๋าวหรือต้นลูกชิดนะคะ เดี๋ยวจะดูไอ้ตอนมันบานๆ เหมือนกันนะ อาจจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ส่วนขวามือนั่นก็คือออกก่อนค่ะ ก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำขนาดเนี้ย เดี๋ยวรอมาดูบานๆ อีกทีนะคะ อันเนี้ยค่ะ ต้นลูกชิดหรือว่าต้นต๋าวอะค่ะ